ทำไม ต้องดื่มน้ำหลังตื่นนอนทันที สิบสี่ เหตุผลนี้คุณอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะคะ หุย ตื่นนอนทันทีเนี่ย ทำอะไรดีเนี่ย ดื่มน้ำเลยค่ะ พี่ปลาเคยบอกใช่ไหมคะ หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องดื่มน้ำทันที วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ สิบสี่ เหตุผลที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ เราลองถามตัวเราเองเลยนะคะ หลังตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยเราทำอะไรเป็นอันดับแรก พี่ปลานะคะ อยากจะบอกเลยค่ะ แล้วก็มันย้ำเตือนว่า ตื่นนอนนะคะ ดื่มน้ำสะอาดเลยค่ะ อุณหภูมิห้องเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้วค่ะ อุ้ยจริงเหรอพี่ปลาจริงค่ะ เพราะน้ำนะคะ คือส่วนประกอบของร่างกายที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากในร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเราก็จะเสียน้ำในร่างกายนะคะ จากกิจกรรมต่างๆ โอ้โห ยิ่งตอนนี้อากาศร้อนเนี่ย เป็นไงคะ ทางเหงื่อ เป็นไงคะ ทางการขับถ่าย หรือแม้แต่การหายใจของเราก็จะทำให้น้ำในร่างกายของเราลดลงได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่า หลังตื่นนอนตอนเช้าเลย เราไม่ควรละเลยการดื่มน้ำสะอาดเป็นประจำนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยเพิ่งจะตื่นตัว แล้วก็ขาดการรับน้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมง ร่างกายจึงต้องการน้ำเป็นพิเศษค่ะ อุ้ยพี่ปลาแล้วมันมีประโยชน์หรือมันมีเหตุผลอะไรที่สำคัญมากขนาดนั้นเหรอคะที่เราตื่นนอนต้นทานทันทีมีค่ะ วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ เชื่อไหมคะว่า หลังจากที่เราดื่มน้ำในตอนเช้า โอ้โห ร่างกายของเราจะตื่นตัวมากเลยค่ะ เซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยจะถูกกระตุ้นให้มีภูมิคุ้มกันที่ดี ช่วยป้องกันเชื้อโรคต่างๆ อันนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ มีหลายคนเลยที่เขียนมาในข้อคอมเมนต์แล้วก็ confirm ว่า อุ๊ย พี่ปลามันได้ผลจริงๆเลยค่ะ ตื่นนอนขึ้นมาแล้วเนี่ย ดื่มน้ำสะอาด แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ เชื่อไหมคะว่าแทบจะไม่เป็นหวัดหรือมีสุขภาพร่างกายที่ดีมากเลยนะคะ ข้อที่สอง ปรับสมดุลต่อมน้ำเหลืองค่ะ ดื่มน้ำตอนท้องว่างนะคะ ยังช่วยปรับสมดุลต่อมน้ำเหลือง ส่งผลดีต่อระบบภายในของร่างกาย ลดความเสี่ยงของการอักเสบต่างๆได้มากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อดีมากๆเลยค่ะ ข้อที่สาม ช่วยล้างลำไส้ค่ะ เนื่องจากตอนเช้าเป็นช่วงที่ท้องของเราว่าง การดื่มน้ำตอนเช้าหลังจากตื่นทันที ก็จะทำให้ลำไส้ของเราเป็นไงคะ ได้รับน้ำมากเลยค่ะ เป็นการชำระล้างลำไส้ เตรียมพร้อมต่อการดูดซึมอาหารที่มีประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ พี่ปลาคะ เช้าหนูตื่นขึ้นมาเนี่ย หนูทานเป็นน้ำอย่างอื่นได้ไหมคะ อันนี้นะคะเป็นคำตอบที่อยากจะบอกเลยว่าน้ำอย่างอื่นก็ได้ แต่น้ำที่ดีที่สุดคือน้ำสะอาดอุณหภูมิห้องเลยค่ะ ประมาณเท่าไหร่ละพี่ปลา สองร้อยซีซีนี่ก็ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะกลางคืนในช่วงที่เรานอนหลับ ร่างกายของเราก็มีการซ่อมแซม ส่วนสึกหรอต่างๆใช่ไหมคะ มีกระบวนการทำงานต่างๆ ถ้าเราตื่นขึ้นมาเราได้ทานน้ำอย่างที่บอกเลยเหตุผลต่างๆที่พี่ปลาให้เนี่ยแหละค่ะ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆ แล้วก็หลายคนที่เล่าให้ฟังแล้วนะคะ เขาบอกเลยว่าเขาปฏิบัติตามเขาดื่มน้ำนี่ร่างกายเขาแข็งแรง มีพี่หลายท่านต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ก็มาบอกว่า ไม่เคยป่วยหรือไม่เคยไม่สบายเลย เป็นระยะเวลานานเลย หลังจากที่ตื่นนอนขึ้นมานี้ก็ทานน้ำสะอาด แล้วก็ดูแลสุขภาพพร้อมทั้งอะไรคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ข้อที่สี่ ช่วยพยุงนะคะ การทำงานของข้อต่อและกระดูกส่วนต่างๆในร่างกาย การดื่มน้ำให้เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยห่างไกลจากโรคอะไรคะ ปวดหลังแล้วก็ปัญหากระดูกต่างๆได้ดีเลยค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ หลายคนเนี่ยจะมีอาการปวดหลังมากเลย เกิดจากการที่เราใช้ร่างกายเราผิดท่า และในร่างกายของเรานะคะ เซลล์ต่างๆอย่างที่บอกแล้วว่าร่างกายของเรานี้จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การที่เรารับประทานน้ำอย่างเพียงพอจึงทำให้ร่างกายของเรามีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ข้อที่ห้า กระตุ้นระบบการย่อยอาหาร เมื่อดื่มน้ำหลังจากตื่นนอนทันที น้ำที่เข้าไปในกระเพาะอาหาร จะช่วยอะไรเราคะ ช่วยกระตุ้นระบบการย่อยอาหารให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทานน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ข้อที่หก ช่วยลดอาการผิดปกติต่างๆของร่างกาย เพียงดื่มน้ำทันทีที่ตื่นนอนเป็นประจำ จะช่วยให้เรานี้ห่างไกลจากปัญหาสุขภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น โรคเกี่ยวกับลำคอ อาการปวดท้องประจำเดือน ปัญหาเกี่ยวกับระบบสายตา ท้องเสีย ท้องร่วง กระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้วก็อาการปวดหัวนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ข้อที่เจ็ด ช่วยในกระบวนการสร้างเซลล์ใหม่ เชื่อไหมคะ น้ำมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างเซลล์ใหม่ พร้อมทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ อันนี้บอกได้เลย มีการศึกษามาแล้วก็พบว่านักเพาะกายเนี่ยจะดื่มน้ำเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เห็นไหมคะ น้ำเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลย ยิ่งในตอนนี้อากาศร้อนมาก <laughs> ร้อนมากจริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ภาวะที่ใครที่ดื่มน้ำน้อย เป็นไงคะ เซลล์หรือร่างกายเรามีการสูญเสียน้ำทางเหงื่อทางส่วนต่างๆ แต่เรารับน้ำเข้าไปน้อยเนี่ย ก็จะทำให้เรารู้สึกไม่สดชื่น และปัญหาที่ตามมาก็คือ จะมีอาการที่เรียกว่าภาวะขาดน้ำ เพราะฉะนั้นหลายคนจะเป็นไงคะ มึนๆงงๆ หรือมีความรู้สึกบางคนเป็นลมก็มีนะคะ ถ้าอากาศร้อนมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยดีขึ้นก็คือตั้งน้ำเลยค่ะ ตั้งน้ำสะอาดไว้ข้างๆตัวแล้วก็จิบไปเรื่อยๆ เพราะบางคนที่ไม่ทานน้ำบอกว่าพี่ปาหนูกินทีเดียวไม่ได้หนูรู้สึกมันจะคลื่นไส้มีนะคะ บางคนทานน้ำธรรมดาไม่ได้เลย ใช้จิบเอาค่ะ จิบไปเรื่อยๆ ตั้งขึ้นมาเลยวันนี้เราจะทานน้ำเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แล้วก็ตั้งไว้ขวดครึ่งเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆจิบเทใส่แก้วแล้วจิบไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราสดชื่นขึ้น และสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเซลล์ของร่างกายนี้ไม่สูญเสียน้ำ และที่สำคัญมีการขับถ่ายของเสียหลายคนมีอาการท้องผูก ปัญหาที่ตามมาก็คือถ่ายไม่ออก ปัญหาที่ตามมาก็คือริดสีดวงทวาร ปัญหาที่ตามมาก็คือการสูญเสียเลือดนะคะ ออกจากร่างกาย บางคนมีปัญหาซีดจากปัญหาริดสีดวงทวารเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ปาฝากไปเลยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองสำคัญน้ำเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ถึงตอนนี้อย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นก่อนกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ข้อที่แปด กำจัดไขมันส่วนเกิน โอ้โห คงไม่มีใครอยากจะอ้วนใช่ไหมคะ พี่ปลาและน้ำช่วยได้เหรอคะ ช่วยได้ค่ะ หากดื่มน้ำในตอนเช้าหลังตื่นนอนเป็นประจำเลยนะคะ จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการเผาผลาญไขมันมากขึ้น ก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะลดน้ำหนักเป็นอย่างยิ่ง พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าหลายคนเนี่ยเขาจะมีเทคนิคนะคะที่จะลดน้ำหนักก็คือจะทานน้ำก่อนอาหารในทุกๆมื้อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากว่าจะช่วยทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรคะ ร่างกายก็จะได้รับสารน้ำที่เพียงพอ ก็จะมีผิวพรรณที่สวยงามและเกิดประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะลดน้ำหนัก อ่ะ แต่ย้ำนะคะ ต้องเป็นน้ำสะอาดนะคะ น้ำธรรมดานี่ค่ะ ไม่ใช่น้ำหวานนะคะ แล้วก็ต้องงด แล้วก็ลดอาหารอย่างอื่นด้วย ควบคุมอาหารด้วย ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราเห็นผลมากเลยนะคะ ในการกำจัดไขมันส่วนเกินค่ะ ข้อที่เก้า กระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกาย หากการดื่มน้ำเป็นสิ่งแรกที่เราต้องทำตอนตื่นนอนนะคะ เชื่อไหมคะว่าระบบเผาผลาญและระบบการย่อยอาหารของเราจะแข็งแรงมาก พี่ปราณเน้นและย้ำเลยนะคะว่าขณะที่เรานอนหลับร่างกายของเราไม่ได้นอนหลับอย่างเดียวนะคะ เขาไม่ได้นอนหลับตามเราเลยค่ะ จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆ เมื่อเรารับประทานน้ำสิ่งหนึ่งอย่างที่บอกค่ะ ก็จะกระตุ้นระบบการเผาผลาญร่างกายของเราได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะ อ่า อยากให้ร่างกายมีระบบการเผาผลาญที่ดีเราก็ต้องทานน้ำมากๆนะคะ ข้อที่สิบ กระตุ้นการทำงานของสมอง เติมน้ำให้สมองตั้งแต่เช้า จะช่วยกระตุ้นให้สมองของเราปราดเปรื่องขึ้นค่ะ กระตุ้นกระบวนการคิดความจำแล้วก็สมาธิ ข้อ สิบเอ็ด ป้องกันมะเร็ง อันนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ มีการศึกษาเขาพบเลยว่า ถ้าเราดื่มน้ำนะคะ หลังตื่นนอนเป็นประจำ จะช่วยป้องกันหรือทำให้อัตราการเกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะและมะเร็งลำไส้ลดลงค่ะ เหตุผลคืออะไรคะ สารตกค้างที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ จะถูกน้ำชะล้างไปจนหมดค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และอย่างที่บอกเลยค่ะ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆนะคะ สิ่งสำคัญที่พี่ปลาอยากบอกก็คือการดื่มน้ำมากๆค่ะ จะช่วยให้เราเนี่ยมีการติดเชื้อลดลงค่ะ ข้อ สิบสอง ช่วยจัดระเบียบการทำงานของลำไส้ น้ำที่ลงสู่กระเพาะว่างเปล่านะคะ จะช่วยจัดระเบียบการทำงานของลำไส้ อาการท้องผูกที่เคยมีก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ พี่ปราเน้นและย้ำเลยเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ข้อ สิบสาม กรองสารเคมีแล้วก็สารพิษ น้ำที่อยู่ในกระเพาะนะคะ ก่อนที่ร่างกายจะรับอาหารเช้า เป็นเหมือนตัวกรองสารเคมีและสารพิษที่ติดมากับอาหารได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ ข้อ สิบสี่ ป้องกันโรคผิวหนังช่วยให้ผิวชุ่มชื้นมีน้ำมีนวล ช่วยให้ผิวพรรณผ่องใสนะคะ ห่างไกลโรคผิวหนังโรคสะเก็ดเงิน ลดการเกิดฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอยแห่งวัย เห็นไหมคะ น้ำมีประโยชน์จริงๆเลยค่ะ และอย่างที่บอกน้ำสะอาดเนี่ยคือน้ำที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ถ้าเราทานแล้วเนี่ยมันจะเรียกว่ายอดเยี่ยมมากเลย ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fit เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ